ต่อไปได้เวลาพอสมควรนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับได้ตั้งใจฟังธรรมนะครับ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ห้า ในการเข้ามาปฏิบัติธรรม หลักสูตรความเป็นจริงของอนัตตานะก็ ทุกท่านจะเห็นความเป็นจริงหรือไม่เห็นวันนี้ก็ต้องกลับแล้วแหละ นะเป็นเรื่องธรรมดา นะ เป็นเรื่องปกติอย่างนั้น สิ่งต่างๆที่เป็นสังขารเนี่ย มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็จะมีความหมดไปในที่สุด ความเกิดของมันก็มีปรากฏก็คือวันแรก ก็จะงงๆนิดนึงนะ แล้วก็จะมีความ หมดไปสิ้นไปปรากฏ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราขยาย ให้เห็นภาพทั้งชีวิตก็คือ วันแรกก็คือ วันที่เราเกิดก็ปรากฏ หรือจะเอาวันคลอดออกจากท้องแม่ก็ได้ แต่ว่าทางพุทธเราก็เอาตอน ปฏิสนธิวิญญาณมาเกิด นะความเกิดก็ปรากฏ เดี๋ยววันหนึ่งก็จะ ตายความตายก็ปรากฏ คือจุติจิตเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนช่างสังเกต คือมีสติดีมีสมาธิดีเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มีอยู่ในโลกนะ วันหนึ่ง มีความเกิดนะถ้าเราเป็นวันวัน วันใหม่ตอนนี้ก็มีความเกิดและความเกิดก็ปรากฏเป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะอย่างนี้บางท่านบอกว่ามันปรากฏตั้งแต่ แถวแถวตีหนึ่งแล้วอาจารย์นะอย่างนี้ก็เป็นสมมุติกันแล้วแต่เราจะว่ายังไง นะ แต่ที่เรามาพอรู้จักเพราะเรามีวิญญาณขึ้นมารับรู้ ถ้ามันเป็นวันใหม่แต่เรานอนตายไปเลยมันก็ไม่รู้อยู่ดี แต่ตอนนี้เรามีวิญญาณตื่นขึ้นมารับรู้ก็อ่ะมีวันใหม่ วันใหม่ เกิดขึ้นความเกิดขึ้นของวันใหม่ปรากฏขึ้นอันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะเขาสมมุติกัน เป็นวันสุดท้ายของ ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นสมมุติกันแต่ความจริงก็คือเป็นสังขารที่มันเป็นไปอย่างนั้น สักหน่อยความหมดไปสิ้นไปของวันนี้ก็จะปรากฏ นะหรือย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้อนไป สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดขึ้นปรากฏขึ้นนะจะยิงพลุหรือไม่ยิงพลุมันก็เป็นอย่างนั้นนะตูมตามตูมตามไปเรื่อย นะส่งท้ายปีเก่าๆทุกที่เกิดในปีเก่าๆก็ให้มันหายไปให้หมด ปีใหม่เหลือแต่ ทุกข์เหมือนเดิม <laughs> นะบางท่านก็โอ้โหเวลาเขาพูดนี่ก็พูดซะโอ้โหอลังการงานสร้างนะ ทุกข์ที่เกิดในปีเก่าให้มันหมดหายไปในปีเก่านั่นแหละ ปีใหม่ขอให้เหลือแต่ ทุกข์เหมือนเดิม นะเพราะว่ามันทุกข์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันตั้งนานแล้วแต่พวกเราถูกหลอกจนงมเนี่ยนะเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะฉะนั้นถ้าใครมาหลอกท่านอีกนั่นก็ขำๆไว้นะแต่อย่าไปว่าเขานะ โอ้ย คุณยาย ทุกข์ที่มีแล้วใน ปีเก่าก็ให้หมดไป นะ ปีใหม่ก็ขอให้เหลือแต่ สิ่งดีสิ่งงามมีความสุข แข็งแรงมันจะแข็งแรงได้ยังไงอายุตั้งเยอะขึ้นแล้ว นะ มันก็งงหนักกว่าเก่า แต่ว่าอันนั้นทางโลกเขา เราก็อ่ะสมมุติเขาก็สมมุติกันก็อย่างนั้นแหละเราก็ยิ้มยิ้มไว้ขำๆไว้ประมาณนี้ นะ อันนี้แหละมันเป็นธรรมชาติธรรมดา มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความหมดไปในที่สุด สิ่งใดๆก็ตามที่มีเกิดมีดับนั่นแหละเขาเรียกว่ามันเป็นทุกข์ทุกข์ก็คือของเกิดดับสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นะพระพุทธเจ้าท่านเป็นสัพพัญญูนี่ใช้คำสั้นนิดเดียวนะแต่กินความได้สมบูรณ์แบบมากนะไม่มีใครที่จะ เก่งเท่าพระพุทธเจ้าแล้วนะทุกท่านก็เนี่ยท่องไว้เลยคำในหนังสือนั่นแหละ เวลาที่เราสวดไปท่องไปหรือว่า สักวันหนึ่งเราปฏิบัติแล้วก็เราก็เห็นตามนี่ก็จะเห็นว่าโอ้โหนะคำแต่ละคำนี่เรียกว่า มีความชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมถูกต้องสมบูรณ์อย่างนี้นะ ในช่วงเช้าก่อนที่จะบรรยายข้อธรรมะให้ฟังก็ตอบปัญหาท่านที่ เขียนถามมานิดนึง ท่านนี้เขียนถามการพิจารณาอายตนะทำอย่างไรคะเหมือนการพิจารณาขันธ์หรือไม่ อายตนะเนี่ยก็แปลว่าจุดเชื่อมต่อที่ทำให้เกิดวิญญาณ แล้วก็พอเกิดวิญญาณมันก็เกิดสิ่งอื่นๆตามมา เพราะว่าที่จะมีสิ่งต่างๆขึ้นมาได้เนี่ย ก็ต้องมีผ่านวิญญาณสำหรับพวกเรานะ เพราะวิญญาณเป็นตัวประธานในการรับรู้ ถ้าไม่มีวิญญาณก็ไม่มีการรับรู้ ถึงแม้สิ่งนั้นจะมี มันก็มีค่าเท่ากับไม่มีนั่นแหละ มีค่าเท่ากับไม่มีสำหรับเรานะ แต่อาจจะมีสำหรับคนอื่น แต่ว่าถ้าจะมีอะไรขึ้นมา มีสุข มีทุกข์ มีสัญญา มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมาต้องมีวิญญาณก่อน พอมีวิญญาณขึ้นมาก็มีผัสสะ มีเวทนา มีสัญญา มีสิ่งอื่นๆตามมาจนกระทั่งมีกิเลส มีตัณหา มีอุปทาน แล้วก็ การสืบต่อของวัฏสงสารก็จะมีผ่านตัณหา ผ่านอุปทานขึ้นมา ทุกข์ใหม่ก็จะมีขึ้นมานะ อย่างนี้ มันก็คล้ายๆกับการพิจารณาขันธ์ห้านั่นแหละ แต่พิจารณาขันธ์ห้านี้ พิจารณาในแง่ที่ว่า ให้เราเข้าใจสิ่งหนึ่งๆว่ามันคืออะไร ก็คือสิ่งหนึ่งๆที่แต่เดิมเรายึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันมีส่วนประกอบอยู่ห้าส่วน เหมือนเราพูดถึงรถยนต์อย่างนี้ พูดถึงรถยนต์ รถยนต์หนึ่งคันเนี่ย มันเป็นภาษาสมมุติ แต่รถยนต์นั้นมันเป็นส่วนประกอบของ ตัวถัง ของแบตเตอรี่ ของประตู ของ ล้อ ของน็อตแต่ละตัวแต่ละตัวผสมกัน คำว่ารถก็เลยมีขึ้น แบบนี้เป็นการมองในลักษณะของขันธ์ มองเป็นก้อนๆไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่กระจายขันธ์ออกมาเนี่ย เราจะไม่เห็น อนัตตา เพราะว่าฆนะสัญญาก็คือการมองเป็น ก้อนๆเป็นกลุ่มๆ การจำเป็นก้อนๆเนี่ย มันบังตาไว้ เหมือนท่านจำผมเป็นหนึ่งคน คืออาจารย์สุภีร์ มันเป็นหนึ่งก้อนนะ ภาษาแบบนี้เขาเรียกว่าฆนะสัญญา ท่านไม่ได้รู้จักผมจริงๆ ท่าน มองผ่านฆนะสัญญา พอสัญญามันเกิดกับจิต พอมองเห็นมันก็มีฆนะสัญญามา เรียกว่าความจำไว้เป็นก้อนๆ เป็นหนึ่งก้อน อย่างผมนี่เป็นหนึ่งคนนะ อย่างนี้ แต่ความจริงที่มาเป็นอาจารย์สุภีร์นั้นมันคือขันธ์ห้ามารวมกัน เพราะอาศัย รูป อาศัยเวทนา อาศัยสัญญา อาศัยสังขาร อาศัยวิญญาณ มารวมกัน คนก็เลยมีขึ้น และในรูปก็มี ดินน้ำไฟลมมารวมกันในดินก็มีผมขนเล็บฟันหนังมีตั้งหลายส่วนส่วนมารวมกันนะอย่างนี้ คณะสัญญามันก็จะบังอนัตตลักษณะไว้บังอนัตตาไว้ทำให้เราไม่เห็น เราก็เลยต้องมาแยกธาตุแยกขันธ์อันนี้จะเป็นแบบ ดู ขันธ์ให้เราเข้าใจสิ่งนั้นๆที่เราเคย มองเป็นก้อนๆหนึ่งก้อนจริงๆมันไม่ใช่หนึ่งฉะนั้นวิธีมองให้เข้าใจอย่างน้อยต้องแยกเป็นสองไว้เสมอ อย่างเช่น เดินก็ไม่ใช่คนหนึ่งคนและกลายเป็น กายเดินจิตรู้แล้วก็ กายก็ดินน้ำไฟลมดินก็มีตั้งหลายส่วนรวมกัน กระจายออกไปอย่างนี้ เรียกว่า ทำให้เราเข้าใจ อนัตตา ไม่ถูกคณะสัญญามันบังไว้ แต่ถ้าเป็นอายตนะเนี่ยจะมองในลักษณะว่า รถยนต์เนี่ยมันวิ่งได้ยังไง นะมันวิ่งไปได้มันเชื่อมต่อไปได้มันสืบต่อไปได้เพราะยังไง ถ้าเป็นแบบขันธ์เนี่ย รถยนต์มันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เหมือน คนเนี่ยคือยังไงมีส่วนประกอบอะไรบ้างความเป็นจริงของมันเป็นยังไง นะเหมือน อาจารย์สุภีหนึ่งคนเนี่ยจริงๆก็คือขันธ์ห้า มันมีความเกิดและความดับนะอย่างนี้ทุกอย่างเกิดดับหมดเลยนะ ขันธ์ห้ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ไม่มีอะไรสักอันเลยที่มันไม่ดับมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับอยู่ตลอดอันนี้คือมองในแบบขันธ์ห้ารู้จักส่วนผสมรู้จักส่วนประกอบ ส่วนถ้ามองในแบบอายตนะเนี่ยจะมองว่า ไอ้ขันธ์ห้าอันนี้มันสืบต่อและเป็นไปได้ยังไงมันมีนั่นมีนี่มีภพมีชาติมีกิเลสต่างๆขึ้นมา แล้วก็ก่อภพก่อชาติวิ่งต่อเนื่องไปในวัฏฏะสงสารได้ยังไง นะ ฉะนั้นถ้าท่านเข้าใจขันธ์ห้าดีพอสมควรแล้วก็จะเริ่มเห็นการทำงานของอายตนะแล้วก็ พวกตัณหาตัวสืบต่อภพชาติสืบต่อทุกข์เนี่ยมันก็จะมาผ่านอายตนะนั่นเองอย่างนี้นะ อายตนะก็เลยแปลว่าจุดเชื่อมต่อหรือว่าเป็นบ่อกเกิดของการรับรู้บ่อกเกิดของ สุขทุกข์ของเรื่องราวต่างๆของกิเลสตัณหาอุปาทานแล้วก็ ทำให้ภพชาติ ยาวนานต่อไป ถ้าไม่มีอายตนะก็จะไม่มี สิ่งอื่นๆเลยไม่มีวัตถุสิ่งของไม่มีกิเลสเกิดไม่มีโน่นไม่มีนี่เกิดเลย ถ้าเราต้องการเข้าใจง่ายๆก็ ย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้ก็คือตอนนอนหลับนั่นเอง ตอนนอนหลับนั้นอายตนะยังไม่ทำงานแต่ขันธ์ยังมีอยู่ นะวิญญาณก็ยังมีอยู่เป็นภวังควิญญาณรักษาภพชาติไว้นะเป็นกรรมหลักที่เป็นชนกกรรม หนึ่งกรรมนำเรามาเกิดเขาจะให้ปฏิสนธิภวังจุติมาเดี๋ยวกรรมนี้ก็พอหมดอายุหมดสิ้นบุญนี้เขาก็จะส่งเรา หายจากความเป็นบุคคลนี้ไป แต่ทีนี้ที่เราได้ตื่นมาเป็นเพราะมีกรรมอื่นๆที่คอยสนับสนุนบ้างที่คอยมาทิ่มแทงบ้างตามสมควรแต่ว่าในมนุษย์เราเป็นสุคติภูมิส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรรมฝ่ายดีส่งผล กรรมฝ่ายไม่ดีก็เป็นแค่เศษกรรมนานๆมาทีนึง อันนี้ก็เลยทำให้เราตื่นขึ้นมาได้เห็นได้ยินเป็นต้นผ่านช่องทางอายตนะแล้วก็พวกกิเลสต่างๆก็จะเกิดขึ้นอุปนิสัยต่างๆก็จะมาผ่านช่องทางของอายตนะอยากจะรู้ว่าเราเก่งเราดีหรือไม่ดี เราโง่หรือฉลาดก็ดูตอนอายตนะเพราะตอนนอนหลับเนี่ยทั้งคนโง่ทั้งคนฉลาดจะเท่ากัน คือไม่มีความรู้สึกใดๆนะ ทั้งคนดีและไม่ดีเท่ากันแต่ตอนตื่นนี่จะไม่เท่ากันโดยเฉพาะตอนกระทบอารมณ์ คนมีปัญญาเวลากระทบอารมณ์ โดนด่าคนมีปัญญาก็โอ้นะ เราเคยทำไม่ดีมาอันนี้เป็น ผลของกรรมเป็นวิบากนะอย่างนี้ก็รับรับไปเป็นของเกิดเป็นของดับทุกคนที่เกิดมาเนี่ยไม่โดนด่านี่ไม่มีเป็นเรื่องธรรมดาเป็นทุกขสัจเกิดภพไหนก็โดนทั้งนั้นอันนี้ก็คือเวลากระทบแล้วคนมีปัญญาก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนคนไม่มีปัญญาถูกกระทบแบบนี้แล้วเป็นไงครับ แกมีสิทธิ์อะไรมาด่าฉัน ฉันเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะ รู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผลูกใครหลานใครเอาขนาดตัวเองยังไม่รู้ว่าเป็นใครเลยนะ มั่วสมควรแล้วที่เป็นทุกข์คนแบบนี้นะมันก็เลยวนเวียนกันไปนะนี่คืออายตนะ จุดเชื่อมต่อให้เกิดวิญญาณ นะถ้าไม่เข้าใจให้เราย้อนกลับไปตอนนอนหลับนะตอนนั้นอายตนะยังไม่ทำงาน ตอนนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วก็จะมีหนึ่งจักขายตนะ จักขุ จักขายตนะ สองก็โสตายตนะ สามก็คานายตนะ ชิวหายตนะ กายายตนะ แล้วก็มนายตนะ นี่นะอายตนะภายในหกอันนี้อายตนะภายในหกเป็นจุดเชื่อมต่อนะ ต่อกับจักขายตนะนี่ก็ต่อกับรูปต่อกับรูปายตนะ สัทธายตนะก็ต่อกับโสตายตนะก็ต่อกับเสียง คานายตนะก็ต่อกับกลิ่น ชิวหายตนะก็ต่อกับรส กายายตนะต่อกับโผฏฐัพพะสัมผัส ธรรมายตนะก็ต่อกับธรรมต่างๆสภาวธรรม ทำให้เกิดวิญญาณขึ้นเรียกว่าจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณจนถึงมโนวิญญาณ ก็ให้เกิดวิญญาณ คือการรับรู้อย่างนี้ทำนองนี้นะ ก็ตอนนี้แหละที่พวกเรา รับรู้อยู่ก็ผ่านอายตนะ ฉะนั้น พวก จักขายตนะโสตายตนะฆานายตนะชิวหายตนะกายายตนะมนายตนะพวกนี้มันเกิดจากกรรมกรรมยังไม่หมดพวกเราก็ ตายังดีอยู่ ถ้าตายังดีอยู่ก็มีสิทธิ์เห็นเพราะคนอื่นตาดีเขาก็มีสิทธิ์เห็น เรามีตาดีก็มีสิทธิ์เห็นเหมือนกันเป็นอย่างนี้เป็นเรื่อง ธรรมดาธรรมชาตินะเป็นเรื่องปกติเห็นดีบ้างไม่ดีบ้างแสดงว่าตาดีจักขุวิญญาณเกิดขึ้นอันนี้คืออายตนะพอมีอายตนะก็จะเกิดโลกทางตาขึ้นมาเรียกว่าผัสสะ พอมีผัสสะก็เกิดเป็นเวทนา นะ ตรงเวทนาเนี่ยเนื่องจากพวกเราทุกคนพากันแสวงหาเวทนาก็คือแสวงหาความสุข พอได้ความสุขก็จะชอบ พอได้ความทุกข์ก็จะชอบสุขพอเฉยๆก็ชอบสุขเหมือนเก่าก็เลยเกิดเป็นตัณหาเพราะเรารักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตาย พอได้สุขก็รักสุขพอได้ทุกข์ก็รักสุขพอได้เฉยๆก็รักสุข คนเรานี่ก็เหลือเกินนะ ได้ทุกข์รักทุกข์ไปไหมบ้างไหม ไม่รักสุขเหมือนเดิมได้สุขไปรักทุกข์บ้างไหมไม่รักสุขเหมือนเดิม ได้เฉยๆรักสุขเหมือนเดิมเนี่ยก็เลยเป็นตัณหาก็คืออำเภอใจนั่นแหละนะก็เลยเป็นวงจรของอุปทานว่า เพราะว่าพอเราได้ทุกข์เราก็รักสุขทำยังไงจะได้สุขแบบไหนจะได้เราก็ทำเอา ทำกรรมเวียนว่ายตายเกิดกันไป อันนี้เลยมาผ่านช่องทางอายตนะนะอย่างนี้นะครับถ้าแบบกระบวนการปฏิจจสมุปบาทนะท่านก็เลยเขียนให้เราเข้าใจง่ายก็อายตนะก็เป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะเกิดเวทนาตัณหาอุปทานนะอย่างนี้ทำนองนี้ ฉะนั้นให้เรารู้จักว่าสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นมีขึ้น ก็มีขึ้นมาผ่าน อายตนะนี่แหละถ้าไม่มีอายตนะทำงานก็จะไม่มีอะไรแต่จริงๆอายตนะมันเป็นเหตุเงื่อนไขการเชื่อมต่อเฉยๆตัวรับรู้จริงๆก็คือวิญญาณนะแต่ว่าในเมื่อมีอายตนะแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงรูปถึงจักขุอะไรก็ได้เพราะว่าเหตุมันมีแล้วตามีแล้วจะไม่เห็นได้ไหม ไม่ได้ นะ กรรมก็ทำไว้แล้วกรรมก็จัดสรรมาจนมีตาให้ตามา ก็ที่เขาให้ตาเรามาเพราะว่าเขาจะให้เห็นฉากเห็นสิ่งนี้ที่เราเคยทำกรรมเอาไว้ หูกรรมก็ให้มา เขาให้มาทำไมเขาให้มารับ เสียงที่เราเคยทำกรรมเอาไว้ถึงคิวนะถ้าไม่มีเสียงใดๆที่จะต้องได้ยินในชาตินี้แล้ว ก็จะหูดับไปกรรมก็จะทำให้หูดับไปนะอย่างนี้ทำนองนี้ ฉะนั้นที่พวกเราเป็นอยู่นี้ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะ นะกรรมเนี่ยใหญ่กว่าเราเยอะใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำไปกรรมเนี่ยนะเพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้านี้ รู้จักวิธีที่จะทำให้สิ้นกรรมด้วย ก็คือเจริญมรรคไปเห็นนิพพานแต่ว่าโดยตัวกรรมแล้วเวลาส่งผลนี่ แม้แต่พุทธญาณก็ห้ามไม่อยู่เหมือนกันนะเขาให้มาผ่านช่องทางเหล่านี้ เราก็เลยต้องรู้จักสิ่งเหล่านี้ตามเป็นจริงนะอันนี้ก็เรื่องของอายตนะวิธีปฏิบัติเราก็ดูตามหนังสือได้ตามหนังสือก็จะมีหมวดอายตนะ รู้จักตา รู้จักรูปตาก็เป็นของเกิดดับแสงก็เป็นของเกิดเป็นของดับ เมื่อเห็นแล้ว ก็จะเกิดกิเลสสังโยชน์ต่างๆผูกขึ้นมา ฉะนั้นกิเลสนี่มันไม่ได้มีอยู่ก่อนมันมีเมื่อมันเกิด เกิดเพราะว่ามีตาเห็นมีหูได้ยินดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสนะความง่วงก็ไม่ได้มีอยู่ก่อนมีตอนเราตื่นถ้าเราไม่ตื่นเราจะไม่ง่วง นะอย่างนี้ที่ท่านได้เดินจงกรมแล้วง่วงเกือบตายเกือบหลับเนี่ยเป็นเพราะท่านตื่นอยู่ ถ้าท่านหลับท่านจะไม่ง่วงนะถ้าอยากจะเลิกง่วงทำยังไงก็มีสองวิธีหนึ่งเป็นพระอรหันต์สองนอนหลับ แค่นั้นแหละ ถ้าไม่ทำสองอันนี้มันง่วงเป็นทุกคนนั่นแหละเขาก็ยังง่วงเป็นทำไมเราจะง่วงไม่เป็นนี่เข้าใจไหม ถ้าจะไม่โมโหทำยังไงหนึ่งคือนอนหลับสองคือเป็นพระอนาคามีแค่นี้ง่ายๆเข้าใจไหมเนี่ย บางท่านโอ้โห อันนี้แหละที่มันยากเข้าใจอาจารย์ยากจริงเอ้าก็หลักธรรมท่านพูดไว้อย่างนี้ส่วนพวกเราเป็นปุถุชนแต่ไม่อยากจะโมโหอย่างนี้โอ้อะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายมันปัญหาเยอะพวกไม่รู้เรื่องนี่ ฉะนั้นฟังธรรมะเรียนธรรมะเนี่ยให้รู้เรื่อง นะให้ รู้จักสิ่งต่างๆนะ ก็ความโกรธนี่มันเป็นสาธารณะกับปุถุชนทุกคนจนถึงพระอนาคามีนู่นแหละพอเป็นพระอนาคามีจึงจะไม่มีพวกเราก็เลย ได้ด้วยนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสาธารณะถ้าไม่เข้าใจก็เหมือน เกิดแก่ตายอะไรต่างๆนั่นแหละนะก็จะได้รู้จักพิจารณานะก็เรื่องอายตนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญแต่ว่าก็จะยากหน่อย แต่หากเราค่อยๆปฏิบัติเริ่มจากง่ายๆก็คือเอาจิตมาไว้กับตัวและฝึกแยกธาตุแยกขันธ์ได้มันก็จะเริ่มเชื่อมได้ไปเรื่อยๆเราอาจจะไม่บอกชื่อก็ได้แต่ว่าปกติแล้วส่วนใหญ่เวลาเราเรียนธรรมะเราก็จะเรียนเรื่อง ขันธ์ห้าเรียนเรื่องอายตนะซึ่งมีสิบสองจะได้เรียนอยู่แล้วแหละนะ อาจจะได้เรียนแบบตามตำราเลยหรือครูบาอาจารย์พูดให้ฟังก็จะได้ฟังอยู่เรื่อยๆแล้วก็ได้เรียนเรื่องธาตุก็ได้เรียนเป็นประจำแล้วก็เรื่องอริยสัจได้ฟังอยู่เรื่อยๆนะทุกอันก็ไม่มีตัวตนเป็นสักว่าธาตุเป็น สักว่าสภาวธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มีขึ้นเป็นไปนะอันนี้ก็ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มีขึ้นมา เรามีหูก็มีสิทธิ์ได้ยิน ได้ยินเสียงเพราะหรือเสียงไม่เพราะก็แสดงว่าหูดีแค่นั้นแหละ ความหมายมีเท่านั้นบุญยังไม่หมดนะหรือจะพูดอื่นๆก็พอได้ทั้งหมดนะ จนกระทั่ง ที่ได้ยินเสียงไม่เพราะนั้นก็เป็น มาจากกรรมไม่ดีที่เราเคยทำอย่างนี้ก็ได้ได้หมดแต่หลักๆก็คือ หูเราดีอยู่หูดีมีโสตายตนะมีเสียงมากระทบเข้า ก็เกิดโสตวิญญาณขึ้นการได้ยินนี้คือโสตวิญญาณทำหน้าที่ได้ยิน ฉะนั้นจะได้ยินได้เนี่ย พื้นฐานเริ่มต้นจะต้องมี โสตายตนะคือโสตะก่อนโสตะไม่ดับ ก็มีโอกาสได้ยินแต่ว่าจะได้ยินหรือเปล่าก็ต้องมีเงื่อนไขเสียงต้องกระทบก่อน ถ้ามีหูดีแต่เสียงไม่กระทบก็ยังไม่ได้ยิน หูดีแล้วเสียงกระทบ พอหูดีแล้วเสียงกระทบต้องเกิดโสตวิญญาณด้วยถ้าไม่เกิดโสตวิญญาณก็ไม่ได้ยินอีกอย่างนี้ทำนองนี้นะก็เงื่อนไขเยอะเหลือเกินไม่ใช่อยากได้ยินก็จะได้ยินนะต้องมีพื้นฐานคือหูดีก่อน หูดีเฉยๆก็ยังไม่ได้ยินต้องมี เสียงมากระทบก่อน นะใครสร้างฉากให้เสียงมากระทบต้องมีฉากก่อนต้องมีกรรมเก่ามาสร้างมานะอย่างนี้ แล้วทีนี้เราต้องมีการสนใจที่จะได้ยินเรื่องนั้นด้วย บางทีมีเสียงนั้นอยู่ใกล้ๆแต่ว่าเราไม่สนใจ มันก็จะไม่ได้ยินเราต้องสนใจด้วย คนที่ ดึงให้เราไปสนใจก็คือกรรมอดีตนั่นแหละดึงดูดเราไป นะเหมือนทุกท่านเนี่ยดึงดูดมาจนถึงอาสมมาตาจนมาได้ยินเสียงอาจารย์สุภีนี่นะ อันนี้แล้วมาได้ยินวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมด้วยนะ อันนี้ลองคิดดูอะไรทำให้ท่านอยู่รอดจนถึงวันนี้ คงไม่ท่านท่านไม่คงไม่ใช่ท่านอยากจะอยู่รอดหรอกมันมีกรรมอันหนึ่ง นำท่านมาเกิด เสร็จแล้วก็มีกรรมที่เคยทำความดีเอาไว้อาจจะทอดกฐินผ้าป่าวัดโน้นวัดนี้ในอดีตชาติหรืออื่นๆแล้วแต่หรือเคยปฏิบัติธรรม นะ แล้วก็ มี วิบากรออยู่ว่าเดี๋ยวจะต้องได้ยินเสียงธรรมะในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเวลาหกนาฬิกากว่าๆนะมันก็จะให้ท่านอยู่รอดไปวันๆไปเรื่อย กินข้าวเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกนะอย่างนี้อย่างนั้นไปเรื่อยๆเพราะมี วิบากอันนี้ที่จะรอส่งผลอยู่ในวันนี้ที่อาสมมาตานี้นะก็ดึงดูดให้ท่านมานี่มานี่มานี่ แต่ในความรู้สึกเราเหมือนกับเราคิดจะมาเราก็เลยสมัครจนได้มาเราก็คิดไปเองทั้งนั้นเลยนะลืมนึกไปว่าถ้ามันหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกมันตายตั้งนานแล้ว ลืมนึกไง แต่ที่จริงความคิดมันเกิดได้คิดจะมามันก็คิดได้แหละแต่มันจะได้มาหรือเปล่ามันต้องดูว่ามันตายหรือยังนะ รู้หรือเปล่าแล้วมันนอนหลับแล้วไม่ตื่นก็ได้คนเราคนเขานอนตายกันเยอะแยะแล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ มันกรรมยังไม่หมดเท่านั้นแหละ นะอย่างนี้คนเราบางทีมันคิดมันคิดเลยเถิดไปเยอะ เราก็เลยอย่าไปเชื่อความคิดให้รู้ว่ามันคิดคิดแล้วก็ดับนะดูความจริงเอาเราก็จะรู้จักไอ้ที่เราคิดแล้วมันไม่จริงก็มีเยอะแยะไปทำไมไม่ดูอย่างนี้ทำตรงนี้ ฉะนั้นก็อย่าลืมฝึกปฏิบัติกันนะก็เรื่องอายตนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ถ้าท่านใดปฏิบัติได้ เข้าใจเรื่องอายตนะก็จะเข้าใจ กระบวนการเป็นไปของกองทุกข์เพราะว่าอายตนะเนี่ยมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อให้เกิดเรื่องราวต่างๆรวมทั้งก่อให้เกิดกิเลสตัณหาอุปาทานต่างๆถ้าแบบปฏิจจสมุปบาทเนี่ยท่านก็จะ ให้เราท่องเป็นอายตนะ ก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ นี่ ผัสสะเนี่ยที่จะมีผัสสะได้ก็แบบกระบวนธรรมเมื่อกี้เนี่ยก็คือต้องมี ภายนอกมาเชื่อมก่อนและเกิดวิญญาณก่อน และผัสสะมันก็จะเกิดอยู่กับวิญญาณนั่นแหละแต่ว่า เป็นที่รู้กันแล้วก็เลยเขียนแค่นี้ก็พอนะก็คือถ้ามีตายังไงก็เห็น ถ้ามีหูยังไงก็ได้ยินนั่นแหละส่วนจะได้ยินเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่านอนให้หลับก็แล้วกัน มันนอนไม่หลับเลยทีอ้าวตายเลยทีนี้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว นะ ทำนองนี้ นะนอนหลับบางท่านก็ตายดีกว่าอ้าวตายแล้วมันเกิดใหม่มันทุกอย่างเก่า นะต้องนอนหลับหรืออีกอย่างหนึ่งก็นิพพาน นะพอเข้าใจไหมครับ แต่หลับแล้วมันตื่นนะสิทีนี้มันลำบากตรงนี้พอหรือเปล่าพวกเรามันชอบอันหนึ่งไม่ชอบอันหนึ่งไงแต่จริงๆมันต้องเอาทั้งสองอันถ้าจะเอาใช่ไหมเพราะกรรมมันก็ให้มาเหมือนกันมันบีบให้เกิดความสุข มันก็บีบให้เกิดความทุกข์มันมันเป็นแค่วิบากเฉยๆไง แต่พวกเราจะเอาแต่สุขไงเนี่ยผัสสะก็เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาใช่ไหมโลกมันบีบเราให้สุขบ้างทุกข์บ้างอทุกขมสุขบ้างเห็นดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เราอยากจะเห็นแต่ดีๆอยากได้แต่ความสุขมันก็เลยเป็นเวทนาก็เลยเป็นอะไรครับเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา นะ พอได้ความสุขก็รักสุขพอได้ความทุกข์ก็รักสุขพอได้เฉยๆก็รักสุข วน อย่างนี้ทำนองนี้พอถึงพอได้เป็นอยู่ก็อยากอยู่ พอถึงคิวตายก็ยังอยากอยู่เอ้าคนเรา นะมันงงไงมันเลยงงไปงงมาในตัณหามันเลยวนเวียนไปเรื่อยๆเนี่ยตัณหาเนี่ยเห็นไหมเป็นสิ่งควรละตัวนี้นะตัณหาเลยอยู่ตรงกลางๆเนี่ย นะฉะนั้นตัวนี้เป็นทุกขสมุทัยเพราะว่าเป็นตัวเชื่อมและดูง่ายเป็นชีวิตปกติแต่ถ้าเป็นอวิชชาจะลึกหน่อยนะอย่างนี้ทำตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ท่านถามเรื่องอายตนะผมก็เลยพูดเชื่อมโยงให้ฟัง รวมทั้งทุกท่านจะได้ เอาไว้เป็น ข้อปฏิบัติข้อพิจารณาด้วยสรุปง่ายๆก็คือที่มีทุกอย่างเพราะท่านตื่นขึ้นมา เพราะมีอายตนะ เชื่อมเอาไว้นะอย่างนี้และวันหนึ่งก็จะหมดหมดแล้วชาติใหม่ก็ขึ้นมาใหม่ก็เห็นนั่นเห็นนี่ อะไรเยอะแยะมากมายอย่างนี้นะ เอาละบรรยายในเช้าวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา เท่านี้นะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ
ทุกท่านเตรียมตัวกราบอาจารย์ค่ะ พร้อมแล้วกราบ